จับเข่า เล่าเรื่อง
ความเดิมตอนที่แล้ว พวกคณะเดินทางได้มุ่งหน้าพากันเดินทางต่อ กระทั่งไอ้ทิ้งพบเจอกับพรานคงอีกครั้งทว่าสิ่งที่ทิ้งพบเจอกลับไม่ใช่พรานคง มันเป็นผีที่ลอกเลียนแบบรูปร่างคน อันอยู่ในใจของไอ้ทิ้ง พรานแดงก็ได้พบเจอไอ้ผีตนนี้เช่นกัน มันแปลเปลี่ยนร่างเป็นชบาทำให้พรานแดงโกรธจนสังหารมันไป แล้วต้นตอของกลิ่นปริศนา มันมาจากครุฑสาวตนหนึ่ง เรื่องราวถูกเล่าจากปากของเธอ สร้างความตกใจให้ชายทั้งสองเป็นอย่างมาก ก่อนจะรับชมรับฟัง ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ครุฑสาวตนนี้ออกปากขอให้ชายทั้งสอง คือพรานแดงและทิ้งช่วยเหลือเธอ เธออยากจะหลุดพ้น ทว่าชายทั้งสองได้แต่มองหน้ากัน คิดหาวิธีเท่าไหร่ก็คิดไม่ออก ทิ้งจึงเป็นคนพูดกับเธอว่า พวกตนนั้นช่วยอะไรไม่ได้นัก มนต์คาถาที่พวกตนมี มันก็ใช้แค่สังหารพวกภูตผีเท่านั้น สิ้นคำไม่ถึงอึดใจ จมูกของชายทั้งสองก็เริ่มได้กลิ่นเหม็นเน่าลอยมาจากเธอ ทั้งสองมองหน้ากัน ก่อนจะหันมองไปหาครุฑสาวตนนี้ กลิ่นนั้นมันมาจากตัวเธอจริงๆ ครุฑสาวใบหน้าไม่สู้ดีนัก ตามสายตาของชายทั้งสอง ทันใดนั้นหญ้าแฝกแหวกไหวติ่ง พัดกระจายรอบด้าน ชายทั้งสองออกตัววิ่งพร้อมกัน โดยแยกอ้อมแอ่งน้ำไปคนละทาง พวกเขามุ่งตรงไปที่ครุฑสาว อีกทั้งชายทั้งสองยังถืออาวุธพุ่งเข้ามาอีก เธอตกใจจนตาโต แต่เธอก็ไม่ได้หนีไปไหน ทันใดนั้นเอง ผีตายโหงมันกระโดดพุ่งออกมาจากดงหญ้าแฝกทั้งสองข้างทาง ชายทั้งสองใช้วิชามนต์เสริมแกร่งดังใจนึก กระโดดฟันตัดหัวไอปีศาจสองตนจนขาดกระเด็น ร่างของพวกมันดับสูญสลายกลายเป็นขี้เถ้า หายเข้าไปในอากาศ พวกเจ้าทำอย่างนั้นได้อย่างไร แล้วยายจึงปกป้องตน ครุฑสาวกล่าวถาม เมื่อเห็นฝีมือของชายทั้งสอง ทว่าทั้งสองก็ไม่ได้ตอบอะไรกับครุฑสาว แต่ทั้งสองบอกว่ามันยังมีบางอย่างพุ่งเข้ามาอยู่ เสียงฝีเท้าที่แหวกแหวกพงหญ้าดังสนั่น ครั้งนี้มันไม่ได้ดังเพียงแค่ทิศเดียวเท่านั้น แต่มันดังรอบๆทั่วบริเวณ พรานแดงบอกให้ทิ้งนั้นระวังตัว ดูเหมือนว่าจำนวนมันมากโขเอาเรื่อง ทิ้งไม่ได้พูดอะไร นอกจากตั้งท่าพร้อมสู้ ทว่าขณะที่ชายทั้งสอง เตรียมสู้กับพวกคนตายที่กำลังจะบุกเข้ามา ครุฑสาวเธอรีบเปลือยกาย ลงแอ่งน้ำในทันที ไม่นานนัก เสียงพงหญ้าก็เงียบลง กลับกลายเป็นเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นแทน ชายทั้งสองหันมองถึงที่มา ปรากฏว่ามันเป็นเสียงร้องไห้จากครุฑสาว เธออาบน้ำชำระล้างร่างกาย พลางร้องไห้โศกเศร้าไป ทั้งสองก็รู้ทันทีว่าที่ครุฑสาวตนนี้เล่ามาก่อนหน้ามันเป็นความจริงชะตากรรมของเธอช่างน่าเวทนานักหากมีอะไรให้พวกตนช่วยก็ขอให้บอกสิ่งใดที่พวกตนช่วยได้พวกตนก็จะกระทำให้ทิ้งกล่าวด้วยน้ำเสียงเศร้าๆกับใบหน้าที่สลด ครุฑสาวเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะค่อยๆหันมาทางชายทั้งสองแล้วก็พูดว่าช่วยดับชีวิตของตนได้หรือไม่หากเป็นพวกเจ้า น่าจะดับชีวิตของตนได้ ครุฑสาวกล่าวไปร้องห่มร้องไห้ไป ชายทั้งสองที่ได้ฟังถึงกับชะงักพรานแดงเลยกล่าวว่าจะให้ทำเช่นนั้นได้อย่างไรครุฑสาวไม่ได้มีเรื่องบาดหมางอะไรกับพวกตนเลย จะให้ตนสังหารได้อย่างไรสิ้นคำทางครุฑสาวก็พูดทันทีว่า ตนทรมานมานานแล้วตนรับสิ่งนี้ไม่ไหวอีกแล้วถือว่าช่วยปลดปล่อยตนจากสิ่งเหล่านี้เถิด สิ้นคำทิ้งกับพรานแดงก็มองหน้ากันชายทั้งสองหน้าตาสลดประกอบกับคิดหนักในคำขอนี้พรานแดงจึงพูดว่ามันน่าจะมีทางออกบ้างอย่าตัดใจ พรานแดงพูดยังไม่ทันได้สิ้นคำครุฑสาวตะโกนสวนกลับทันทีว่ามันไม่มี หากมีตนก็คงไม่ตกอยู่ในสภาพนี้ พวกเจ้าบอกเองไม่ใช่หรือ ว่าพวกเจ้าช่วยอะไรข้าไม่ได้ ทางชายทั้งสองที่ได้ยินถึงกับสะอึกชะงักในคำพูดของครุฑสาวมันจริงอย่างที่เธอกล่าวมาจริงๆทันใดนั้นครุฑสาวก็ค่อยๆเดินขึ้นมาจากน้ำด้วยร่างกายที่เปลือยเปล่าชายทั้งสองรีบหลับตาถามว่าคิดจะทำอะไร ครุฑสาวตอบว่าบอกว่าให้ลืมตา จงมองในสิ่งที่ตนนั้นโดนกระทำชายทั้งสองเมื่อได้ยินเช่นนั้นพวกเขาจึงค่อยๆลืมตาเผยร่างอันเปลือยเปล่าขาวเนียนส่วนสงวนครุฑสาวได้เอาแขนของตนปกปิดเอาไว้ทว่าสิ่งที่ทำให้ชายทั้งสองตกใจคือรอยแผลอันปูดนูนตามร่างกายของเธอ อักขระโบราณ ทิ้งเผลอพูดเบาๆออกมาพรานแดงจึงพูดต่อทิ้งว่าขอตนดูใกล้ๆและชัดๆได้หรือไม่ครุฑสาวเธอนั้นไม่ได้ตอบแต่เธอก็ได้พยักหน้าแทนพรานแดงจึงค่อยๆเดินเข้าไปใกล้เธอก่อนจะจ้องเขม็งไปที่อักขระทุกตัวอักษรทิ้งมาดูนี่พรานแดงเรียกทิ้งชายหนุ่มอีกคนทิ้งก็เดินเข้ามาใกล้ พรานแดงจึงบอกว่านี่มัน อักขระโบราณปอบบรรพกาลใช่หรือไม่ พรานแดงหันไปกล่าวถามชายหนุ่มทิ้งจ้องอย่างพินิจก่อนจะดวงตาเบิกโพลงและตอบกลับพรานแดงว่าใช่ จากนั้นพรานแดงขอสัมผัสอักขระเหล่านี้ ครุฑสาวเธออนุญาตเพียงแค่พรานแดงสัมผัสโดนอักขระโบราณพรานแดงถึงกับต้องชักมือออกทิ้งและครุฑสาวรีบถามทันทีว่าพรานแดงนั้นเป็นอะไร คำสาปมันคือคำสาปโดยใช้วิชาปอบบรรพการไม่ผิดแน่ อีกทั้งคำสาปนี้แข็งแกร่งมากนัก พรานแดงอธิบายทิ้งรีบถามทันทีว่าจะช่วยเธอได้หรือไม่ พรานแดงถอนหายใจและส่ายหัวก่อนจะพูดออกมาว่า อวิชานี้มันแข็งแกร่งมากเกินไป แม้พวกเราก็ทำอะไรไม่ได้แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่อาจจะพอช่วยเธอได้ยังไม่ทันที่สิ้นคำทิ้งและครุฑสาวก็รีบถามว่าสิ่งนั้นมันคืออะไร สิ่งที่มีอาคมเหนือกว่าสรรพสิ่ง เพชรนคราชสิ้นคำทิ้งทำหน้าตาคิ้วขมวดก่อนจะพูดว่าเจ้าสิ่งที่พวกพรานแดงตามหามันอยู่ไม่ใช่หรือไรพรานแดงพยักหน้าก่อนจะมองใบหน้าครุฑสาวทว่าอาการหน้าซีดและตัวสั่นเหมือนกับกลัวทำให้พรานแดงสงสัยถามว่าเป็นอะไรหรือ ครุฑสาวที่ยังตกใจยังไม่ทันได้ตอบอะไรทิ้งถามซ้ำว่าเป็นอะไรมันมีทางออกไม่ต้องกังวลอะไรไปอีกแล้วสิ้นคำครุฑสาวน้ำตานองหน้าก่อนจะพูดว่า เพชรนคราชอัญมณีต้องสาปนั้นน่ะหรือเป็นไปไม่ได้ไม่มีทางได้มันมาแน่นอน ครุฑสาวกล่าวด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือพรานแดงรีบถามว่าเหตุใดกล่าวเช่นนี้ครุฑสาวจึงตอบว่าเพราะมันเป็นแค่สิ่งที่เล่าปากต่อปากเท่านั้นในแดนที่ตนอยู่มันก็มีเรื่องนี้เช่นกันหมดสิ้นแล้วไร้หนทางครุฑสาวเริ่มพร่ำเพ้อพรานแดงรีบบอกให้เธอตั้งสติจังหวะที่พรานแดงเรียกสติครุฑสาวด้วยที่กลิ่นกายของเธอคือมนต์ต้องสาปทำให้พรานแดงเริ่มระทวยอ่อนแรงครุฑสาวอาศัยจังหวะนี้จับมือของพรานแดงข้างที่มีกริดเงินในมือแทงตรงกลางอกของตัวเองพรานแดงด้วยที่โดนกลิ่นของครุฑสาวเขาไม่มีแรงที่จะขัดขืนกริดเงินค่อยๆแทงเข้าในอกของเธอ พรานแดงตะโกนไม่ไม่ แต่ครุฑสาวนั้นก็ไม่ละความพยายามเธอดึงมือของพรานแดงเข้าหาตัวจนกริดเงินแทงเข้าไปมิดด้ามของเหลวสีทองไหลออกจากปากของครุฑสาวดวงตาพรานแดงและทิ้งเบิกโพรงมองใบหน้าอันเปื้อนยิ้มที่เปี่ยมสุขหลุดพ้นจากความทรมานนี้ ระหว่างนั้นครุฑสาวที่ยังพอมีสติและมีแรงอันน้อยนิดก่อนจะสิ้นใจเธอค่อยๆเอานิ้วชี้และนิ้วกลางของเธอแตะมาตรงของเหลวสีทองอันไหลออกมาจากกายแล้วค่อยๆไปแตะที่หน้าผากของพรานแดงเธอวาดอักขระบางอย่างกลางหน้าผากแล้วมือของเธอก็ล่วงหล่นข้างลำตัว กลิ่นกายต้องสาปของเธอจางหายไปชายทั้งสองกลับมามีสติอีกครั้ง พรานแดงรีบชักกรีดเงินออกจากตัวของเธอก่อนที่จะใช้แขนทั้งสองข้างโอบอุ้มร่างไร้วิญญาณของครุฑสาวพรานแดงเขย่าร่างปากพร่ำพูดว่าอย่าตาย ไหนบอกว่าเป็นอมตะไม่ใช่หรือ พรานแดงกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ตื่นตระหนกทิ้งที่รีบเข้ามาดูอาการของครุฑสาวที่อยู่ในอ้อมแขนของพรานแดงก่อนจะบอกว่าเธอนั้นสิ้นใจไปแล้วดูเหมือนว่าของเหลวสีทองน่าจะเป็นโลหิตของเธอ พรานแดงได้แต่นิ่งทำอะไรไม่ถูกนอกจากมองร่างไร้วิญญาณของเธอ ทิ้งถามว่าจะเอาอย่างไรต่อดีทิ้งกล่าวพรานแดงบอกไม่รู้เช่นกันระหว่างที่ชายทั้งสองคุยกันเพื่อจะออกจากสถานการณ์นี้จู่ๆโลหิตสีทองของครุฑสาวมันก็เริ่มกลายเป็นสีแดงเฉกเช่นโลหิตของมนุษย์ ชายทั้งสองงงงวยกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าของตนจู่ๆเสียงเปรี้ยๆคล้ายกับกระจกเกิดรอยร้าวดังสนั่นทั้งสองหันไปรอบกายก่อนที่ทิ้งจะพูดขึ้นมาว่า มันจะเกิดบ้าอะไรขึ้นอีกสิ้นคำทิ้งไม่ถึงอึดใจเสียงกระจกแตกดังสนั่นภาพรอบๆกายที่ฉายเข้ามาในดวงตาของชายทั้งสองแตกกระจายล่วงหล่นลงสู่พื้นแผ่นดินเริ่มสั่นสะเทือนเสียงร้องโหวกเวกโวยวายดังขึ้นก่อนที่ทุกอย่างจะมืดสนิทมองอะไรแม้แต่มือนั้นก็มองไม่เห็นทิ้งเอ็งอยู่ที่ใดพรานแดงตะโกนถามทิ้งตอบทันทีว่าตนอยู่ตรงนี้สิ้นคำเสียงแมลงค่อยๆดังขึ้นตามมาด้วยภาพต้นไม้ใบหญ้าต่างๆค่อยๆกลับมาเด่นชัดจนกระทั่งทุกสิ่งกลับมาอยู่ในสภาพเดิมทั้งสองที่ตกอยู่ในอาการงงงวยได้แต่มองหน้ากันยิ่งไปกว่านั้นก็คือกลุ่มคณะเดินทางคนอื่นๆก็นั่งหมอบอยู่ตรงหน้าชายทั้งสองโดยที่อยู่ไม่ไกลกันมากนัก เรากลับมาแล้วหรือพรานแดงกล่าวถามทิ้งชายหนุ่มมองไปรอบๆก่อนจะบอกว่าใช่เรากลับมาแล้วสิ้นคำทางพวกสุชาติก็รีบวิ่งปรีมาที่พวกพรานแดงทันที ทำสำเร็จแล้วพรานแดง เรากลับมาแล้วสุชาติกล่าวพรานแดงที่ยังอยู่ในอาการมึนงงได้แต่มองหน้าชายหนุ่มโดยไม่ได้ตอบอะไร พรานแดงเอ็งกำลังทำอะไร วิริยะกล่าวถามเมื่อเห็นพรานแดงกำลังย่อเข่าโอบอุ้มอะไรบางอย่างอยู่พรานวัยกลางคนมองยังอ้อมแขนของตนปรากฏว่ามันไม่มีร่างของคุดสาวอยู่แล้ว พรานวัยกลางคนจึงตอบวิริยะว่าเปล่าไม่มีอะไรหลังจากที่พรานแดงตอบวิริยะพรานวัยกลางคนก็งงงวยกับตนเองคิดว่าสิ่งที่เจอก่อนหน้ามันคือความฝันหรือแต่ทุกคนก็เหมือนกับจะพบเจอกันหมด หรือว่ามันเป็นเพราะมนต์คาถาทิ้งที่เห็นอาการเหม่อลอยของพรานแดงชายหนุ่มเหมือนรู้ว่าพรานแดงกำลังคิดอะไรอยู่ทิ้งจึงบอกว่า พรานแดงนั้นไม่ได้ฝันไปหรอกครุฑสาวตนนั้นเธอมอบบางอย่างให้พรานแดงจริงๆ พรานแดงที่ได้ฟังหันหน้าไปมองทิ้งทางทิ้งก็จ้องไปตรงหน้าผากของพรานแดงพรานวัยกลางคนถามความหมายคำพูดของทิ้งทำให้ทิ้งต้องบอกว่าตนเห็นรอยอักขระก่อนที่มันจะจางหายไป พรานแดงได้ฟังก็ตกใจเล็กน้อยท่ามกลางความสงสัยของพวกคณะเดินทางคนอื่นชายทั้งสองคนนี้มันคุยอะไรกันและไปพบเจออะไรมาพรานลีซอจึงถามว่า เจ้าสิ่งที่ส่งกลิ่นมันสู้ยากหรือไม่ พวกคณะเดินทางคนอื่นก็เงียบและต่างพากันจ้องมาที่พรานแดงเหตุอยากรู้ไม่ต่างจากพรานลีซอพรานแดงเงียบครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่า ไม่ยากเท่าไหร่นักซึ่งคำบอกของพรานแดงแต่ละคนต่างส่งแววตาแห่งความหวังออกมาดีอกดีใจที่พวกตนนั้นมีชายที่พึ่งได้อย่างพรานแดง พรานวัยกลางคนบอกกับทุกคนให้เดินทางต่อทุกคนที่กำลังดีใจก็ต่างงงงวยพรานแดงไม่พูดอะไรนอกจากลุกขึ้นแล้วก็เดินนำหน้าไป สุชาติที่สังเกตเห็นอาการก็รีบถามทิ้งชายหนุ่มว่าพรานแดงนั้นเป็นอะไรทิ้งจึงตอบแทนพรานแดงว่าแกคงจะเหนื่อยจากการต่อสู้เมื่อสักครู่ทิ้งกล่าวตัดบทแล้วก็รีบเดินปรีตามพรานแดงไป ทุกคนเห็นว่าพรานแดงเดินทางแล้วจึงพากันเดินตามกันต่อ ระหว่างเดินทางพรานแดงหันมาถามทิ้งว่าใกล้จะถึงไอหมู่บ้านผีนั้นหรือยังทิ้งได้ยินก็ตอบว่าผ่านเนินลูกนั้นไปก็จะถึงแล้วชายหนุ่มกล่าวพร้อมกับชี้ไปยังเนินดินใกล้ๆข้างหน้านั้นทุกคนต่างพากันเดินตามทิ้งและพรานแดงไปเรื่อยๆท่าทางของพรานแดงที่เงียบขรึมทำให้พรานลีซอเป็นห่วงเขาเดินเข้าไปใกล้พรานแดงก่อนจะกล่าวถามถึงเรื่องไม่สบายใจ พรานแดงยอมบอกพรานลีซอและกำชับก่อนที่จะพูดว่าห้ามพูดกับใครต่อพรานลีซอพยักหน้าพรานแดงเลยบอกเรื่องที่ได้ยินมาจากรุษสาว่าเพชรนคราชนั้นมันเป็นแค่ข่าวลือพรานแดงพูดอย่างเบาเสียงทางพรานลีซอได้ยินจึงมีอาการชะงักเล็กน้อยก่อนจะพูดว่า ตนนั้นไม่รู้หรอกว่าพรานแดงไปฟังจากใครมาแต่อัญมณีดวงตาแห่งนาคีเราได้มันมาครอบครองแล้วอีกอย่างการเดินทางของพวกเราที่ผ่านมามันก็มีเบาะแสเรื่องเพชรนาคราชตนเชื่อว่าเพชรนาคราชมีอยู่จริงพรานแดงที่ได้ฟังพรานลีซอกล่าวมาจึงคิดออกและเรียกสติของตนกลับมาได้ทั้งผู้เฒ่าในหมู่บ้านเรื่องราวความเป็นอมตะของแก และเรื่องที่พบเจอในเมืองบาดาล มันก็เป็นสิ่งที่ยืนยันเหตุใจที่พรานแดงไขว้เขวคงเกิดจากตนนั้นต้องสังหารครุฑสาวโดยที่ไม่อยากทำ พรานแดงคิดเสร็จเขาก็ยิ้มออกมาเล็กน้อยให้กับพรานลีซอเมื่อพรานลีซอเห็นว่าไม่มีอะไรแล้วก็พากันเดินทางต่อพักหนึ่งทุกคนก็เดินทางมาถึงเนินดินตรงที่ทิ้งได้บอกพวกคณะเดินทางตะเกียกตะกายจับลากไม้และใบหญ้าช่วยพยุงร่างขึ้นไปกระทั่งขึ้นมายืนอยู่ข้างบนทุกคนต่างเงียบตาโตมองภาพที่อยู่ไกลออกไป ภายใต้แสงจันทรามันมีหมู่บ้านอยู่จริงๆอีกทั้งหมู่บ้านนี้ต่างมีผู้คนแต่งกายโบราณเดินไปเดินมาอย่างขวักไขว่ มองยาวถัดออกไป มันมีเรือนหลังใหญ่อันคาดว่าน่าจะเป็นเรือนของผู้มียศถาบรรดาศักดิ์ ทิ้งเริ่มอธิบายทันทีว่านี่คือหมู่บ้านที่ตนว่าผู้คนที่ทุกคนกำลังมองอยู่นั้นแท้จริงคือคนตายอันกลายเป็นดวงวิญญาณแม้ร่างของมันจะเหมือนกับมนุษย์จริงๆแต่พวกมันก็ไม่ใช่มนุษย์และเรือนหลังใหญ่สุดตรงท้ายหมู่บ้านนั้นมันเป็นเรือนของกระสือโบราณทิ้งกล่าวพร้อมกับชี้ในแต่ละจุดระหว่างที่ทิ้งอธิบายไปเรื่อยๆจอนชายฝรั่งเดินนำหน้าออกจากแถวหน้ากระดานเขาหยุดเดินถลึงตาท่าทีนั้นตกใจและรนลานอาการของจอนทำให้ทุกคนนั้นต้องสงสัยแล้วกล่าวถามชายฝรั่งว่าเป็นอะไรจอนพูดคำหนึ่งออกมาทว่าเสียงนั้นมันเบาเกินไปจนวิริยะบอกให้จอนนั้นพูดชัดๆจอนหันมาด้วยท่าทางที่ตกตะลึงกับสิ่งนี้และก็พูดย้ำคำเดิมว่าหมู่บ้านของลิลลี่ทุกคนต่างงงนอกจากเรืองเขาได้ฟังเรื่องเล่าของจอนตอนมาที่แดนนรกนี้ใหม่ๆเรืองรีบถามว่ามันใช่จริงๆหรือไม่นี่มันหมู่บ้านในนรกแดนที่เราไม่รู้จัก ทิ้งก็พูดต่อจากเรืองด้วยว่าหมู่บ้านนี้มันเป็นหมู่บ้านผีแม้ถิ่นที่ตนจากมามันเป็นหมู่บ้านร้างที่มีเรือนผุพังภูตผีต่างมากมายเหลือขนานับอีกทั้งอาจารย์ของตนก็หายสาบสูญในหมู่บ้านนี้เช่นกันสิ้นคำจอนบอกว่าตนนั้นจำได้ดีหมู่บ้านนี้ตนเคยบุกเข้าไปแล้วก็ได้พบเจอเด็กนามว่าลิลลี่จอนกล่าวยืนยันเสียงแข็งทิ้งจึงสวนจอนว่าก็บอกอย่างไรว่าไอ้หมู่บ้านนี้มันเป็นหมู่บ้านผีของไอ้กระสือกระดูกมัน เมื่อจอนได้ยินถึงประโยคของทิ้งจอนตาเบิกโพลงพูดว่ากระสือกระดูกงั้นหรือมันมีนามว่าดวนใช่หรือไม่ทิ้งได้ฟังถึงกับตกใจยายจอนถึงรู้นามของกระสือกระดูกตนนั้น ทิ้งรีบถามทันทีว่ายายถึงรู้นามมัน จอนชายฝรั่งจึงยอมเล่าให้ฟังโดยเล่าเรื่องเหตุการณ์ตอนที่เคยเล่าให้กับเรืองฟังและเสริมต่อในเรื่องที่ไม่เคยเล่าให้ใครฟังเหตุเพราะคิดว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระ จากปากของคนเฒ่าคนแก่ที่นั่น ในหมู่บ้านที่ลิลลี่อยู่มันมีการพูดถึงเรื่องของดวนหญิงสาวผู้กลายเป็นกระสือกระดูกตอนนั้นเพื่อนของตนฟังกันตนไม่ได้ตั้งใจฟังแต่ก็ได้ยินมาบ้างเส้นคำจอนก็บอกว่าตนอาจจะไม่รู้เรื่องราวอะไรมากแต่นี่มันเป็นหมู่บ้านของลิลลี่ไม่ผิดแน่ทุกคนต่างอ้ำอึ้งกันเมื่อได้ฟังทั้งเรื่องของทิ้งและเรื่องของจอนเพราะทั้งสองเรื่องมันเกิดคนละยุคแต่มันก็ดันเป็นเรื่องเดียวกันทิ้งกับพรานแดงพูดมาพร้อมกันว่า โชคชะตานำพากงล้อแห่งโชคชะตาได้พามาผ่านพบทันทีที่ชายทั้งสองคนพูดประโยคเดียวกันเป๊ะๆเหมือนกับประสานเสียงทั้งสองมองหน้ากันก่อนจะพูดพร้อมๆกันว่าทำไมถึงรู้ประโยคนี้ทั้งสองเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดขึ้นอีกว่าหลวงพี่คำหลวงตาคำอีกครั้งทั้งสองที่พูดพร้อมกันแกเป็นพระใช่หรือไม่ทิ้งกล่าวถามกับพรานแดงพรานแดงก็บอกว่าใช่แกเป็นพระมีอายุนามว่าคำทิ้งจึงพูดต่อว่าของตนก็เป็นพระเช่นกันแกมีนามว่าคำแต่เป็นผีพระหนุ่มพรานแดงก็บอกว่าหลวงตาคำแกก็เป็นผีเหมือนกันทั้งสองยืนมองหน้ากันตาโตตกอกตกใจไม่ต่างกันสุชาติก็พูดว่าชักเริ่มน่ากลัวเสียแล้วสิ้นคำพรานลีสอกก็พูดต่อ เหมือนกับว่าชะตาของพวกเรากับชายหนุ่มที่ชื่อทิ้งคนนี้ จะพันผูกลึกกว่าที่พวกเราคิด วิริยะโปร่งโพธพูดขึ้นแทรกว่าเรื่องอื่นค่อยว่ากันบัดนี้เราต้องจัดการไอ้กระสือโบราณนั่นก่อน เรามาวางแผนกันก่อน จะได้ออกจากที่นี่เสียที เอาล่ะครับพรานแดงได้รับอะไรจากคุดสาวเพชรนคราชมีจริงหรือไม่สิ่งที่น่าตกใจก็คือเรื่องของจรมันเกี่ยวข้องกับไอ้ทิ้งและพรานแดงชะตาของพวกคณะเดินทางพันผูกให้มาพบเจอ หรือทุกคนจะมีความเกี่ยวข้องกันการเดินทางจะเป็นอย่างไรต่อโปรดติดตามในตอนหน้าพรานป่าเมืองลับแลภาคสามหากท่านผู้ชมชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ รักท่านผู้ชมเหมือนเคยไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ถ้าเพื่อนๆชอบ ฝากกดติดตามและกดแชร์ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางจับเข่าเล่าเรื่องผีก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ